สวัสดีครับ ผมวรพงษ์ เปรมฤทธิ์ผู้นำกลุ่มเบรฟ
Really, you
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ BraveGroup กลุ่มแห่งการสร้างอิสรภาพทางธุรกิจจาก
me, and you bet I felt it. Chocolate
อินเทอร์เน็ตนะครับ
that I melted. I
BraveGroup เนี่ยเป็นกลุ่มที่จะส่งเสริมการสร้างธุรกิจจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
through the crowd.
ไม่ใช่แค่การสร้างรายได้บนอินเทอร์เน็ตเท่านั้น เพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ การสร้างรายได้จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแค่ห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้แล้วถูกไหมครับ และเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆหยุดที่จะสร้างรายได้ล่ะ เพื่อนๆจะคงมีรายได้ไหลเข้ามาทุกๆเดือนอยู่หรือเปล่า แต่ว่าการสร้างธุรกิจจะต้องมีรายได้ที่ไหลเข้ามาถึงหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนเลยทีเดียว และเมื่อเพื่อนๆสร้างฐานธุรกิจเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะมีรายได้ที่ไหลเข้ามาหาเพื่อนๆอย่างมั่นคงและทุกๆเดือนเลยทีเดียว ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีรายได้จาก การสร้างธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตถึงหลักหมื่นเลยนะครับ และนี่ก็เป็นเช็คที่ผมได้รับจากการสร้างธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นเช็คที่สั่งจ่ายจากบริษัท Global Domain International สั่งจ่ายมาให้ผมนะครับ วรพงษ์ เปรมฤทธิ์ เป็นจำนวน สามร้อยหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เช็คเนี่ยผมได้รับจากหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับ ก็คือบริษัทมีการส่งมาหาผมถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นส่วนต่อไปครับ เป็นรายได้ที่ได้รับโดยการโอนจากบริษัทเข้าสู่ธนาคารของผมโดยตรงเลยนะครับ เป็นจำนวนประมาณเอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในขณะนั้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมเอ่อรับเช็คเนี่ยผมถือว่าเอ่อการที่ผมเนี่ยได้รับเช็คเป็นจำนวนที่มากถึงระดับนี้นะครับ ก็ถือว่ามันก็ดูเท่อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าการรับเช็คเนี่ยเป็นการเอ่อรับรายได้ที่ใช้ระยะเวลาการส่งมาถึงประเทศไทยเนี่ยก็มีระยะที่นานเหมือนกัน และเวลาที่จะเอาเช็คเนี่ยไปขึ้นเงินที่ธนาคารก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า วัน ซึ่งมันเป็นระยะที่นานมากๆ และมันไม่ทันใจวัยรุ่นอย่างผมเลยนะครับ แต่ว่าการโอนจากธนาคารเข้ามาสู่ธนาคารในประเทศไทยของผมโดยตรงเนี่ยก็ถือว่าใช้ระยะเวลาอย่างรวดเร็วและทันใจที่ผมเนี่ยจะใช้เงินเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าผมเก่งหรือว่าฉลาดกว่าเพื่อนๆหรือเปล่า ผมขอบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ ทำตามที่ระบบเนี่ยได้แนะนำการสอนสำหรับผู้เริ่มต้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย จะเอ่อ จะทำธุรกิจตรงนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นธุรกิจจากศูนย์เลยเช่นเดียวกันครับ เพราะว่า อย่างที่บอกครับผมก็ทำตามระบบที่สอนเทคนิค การสอนสำหรับผู้เริ่มต้น เช่นกันนะครับ ผมเนี่ยอยากจะแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะ ผมเป็นคนที่เคยเป็นลูกจ้างมาก่อน ก็คือเป็นลูกมือของช่างแอร์นะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมมีรายได้ที่นายจ้างเนี่ยกำหนดให้ผมเนี่ยแค่เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพื่อนๆคิดดูนะครับว่า ถ้า ผม ล้างแอร์ได้มากมายเพียงใด สามารถที่จะซ่อมแอร์ได้เยอะขนาดไหน ทำงานได้ทุ่มเทขยัน เยอะ แบบมากเพียงใด ผมก็ยังมีรายได้ที่นายจ้างเนี่ยกำหนดอยู่ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละครับ ผมมีศักยภาพเหมาะสมสำหรับเงินแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหรอครับ เพราะฉะนั้นผมจึง ได้เข้ามาทำธุรกิจแล้วก็สร้างธุรกิจจากอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เจ้า Lenovo ตัวนี้แหละโน้ตบุ๊กเครื่องโปรดของผมเลยในการ ทำงานให้กับผมเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปศึกษารายละเอียดธุรกิจจากในเว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์เนี่ยจะมีระบบพื้นฐานที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะศึกษาการทำงานในระบบเป็นขั้นตอนตาม step ของเพื่อนๆอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการทำธุรกิจตรงนี้ เพื่อนๆก็จะมีระบบที่อำนวยความสะดวกแก่การทำธุรกิจตรงนี้เช่นกัน เวลามีผู้สนใจที่เข้าสู่เว็บไซต์ของเพื่อนๆ ผู้สนใจก็จะมีการศึกษาระบบที่เพื่อนๆเนี่ยได้รับจากระบบของเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ขอเพื่อนๆได้ศึกษา รายละเอียดจากเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมได้และคาดว่าเพื่อนๆก็จะต้องได้เช่นกันก็คือ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้แล้ว เพื่อนๆจะได้ความจริงใจจาก Brave ก็คือ BraveGroup นั่นเอง เพราะว่า ไม่เชื่อนะเพื่อนๆลองเข้าไปที่ Camfrog ของเอ่อระบบได้เลยนะครับ ก็จะมีเอ่อ ทีมงานกลุ่ม Brave ที่พร้อมที่จะดูแลเพื่อนๆ แล้วก็มาพูดคุยอย่างจริงใจเช่นกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าบางท่านนะครับสงสัยว่าเอ่อ มันเป็นประเด็นหลักที่มีคนเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะมากเลย ที่ถามว่า อยากจะทราบเทคนิคการทำงานก่อนไม่ได้หรอ อันนี้ผมตอบอย่างใจจริงๆเลยนะครับว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำตามขั้นตอนตาม step ก่อน เพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าเพื่อนๆคิดจะไปเรียนหนังสือในโรงเรียน เพื่อนๆเข้าไป และไปบอกกับ คุณครูในโรงเรียนนั้นว่า ช่วยสอนแคลคูลัส ให้เราก่อนได้หรือเปล่า อยากรู้ว่าครับว่าวิธีการทำงานมันเป็นยังไง วิธีการเรียนอ่ะการสอนของที่นี่จะจะเป็นยังไง หรือว่าอาจจะสอนเกี่ยวกับเอ่อ โมเมนตัมอะไรเงี้ย เพื่อนๆคิดดูนะว่าเพื่อนๆจะสามารถที่จะเข้าใจบทเรียนตรงนั้นได้หรือเปล่า อยู่ๆเพื่อนๆเข้าไป คือบอกกับ ทางผู้จัดสอนได้เลยอะครับว่า เออเนี่ยลองเรียกคุณครูมาสอนความรู้ให้ก่อนได้หรือเปล่า จะได้รู้ว่า โรงเรียนนี้เนี่ยน่าจะสมัครหรือเปล่า จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเลยใช่ไหมครับ สิ่งที่เพื่อนๆ ควรเป็นอย่างยิ่งเลยเนี่ยก็คือทำการสมัครตามขั้นตอนที่โรงเรียนมีการดำเนินการก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปเรียนในห้องเรียนตามที่ โรงเรียนมีการจัดสอนเป็นระดับขั้นนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมแนะนำขอให้เพื่อนๆเข้าไปศึกษาตามระบบตาม step การสมัคร แล้วก็ศึกษาเอ่อเรื่องของรายละเอียดในธุรกิจในเว็บไซต์ก่อน จนถึงขั้นตอนการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว และในระบบสมาชิกก็จะมีการสอนเทคนิคการทำงานเป็น step เลย นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เตรียมทีมงาน ชาวเบรฟก็คือกลุ่มเบรฟของเราเนี่ยพร้อมที่จะดูแลเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเพื่อนๆสมัครเข้ามาแล้วเอ่อ กลัวว่าเพื่อนๆจะไม่มีใครมาดูแลแล้วก็ทอดทิ้งเพื่อนๆให้ทำธุรกิจอยู่ตามลำพัง ไม่ ไม่เลยครับ ผมขอบอกว่าไม่เลย เพราะว่า ทีมงานกลุ่มเบรฟผมเป็นทีมงานที่มีคุณภาพอย่างสูงมากและพร้อมที่จะดูแลเพื่อนๆและไม่ทอดทิ้งอย่างแน่นอนนะครับ และผมเนี่ยขอเอาชื่อเบรฟเนี่ยเป็นประจักษ์เลยว่าถ้าเพื่อนๆตั้งใจทำตาม step ขั้นตอนอย่างถูกต้อง และทำตามคำแนะนำของ ทีมงานเบรฟ เพื่อนๆจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆสามารถที่จะลงชื่อด้านล่างเลยนะครับ จะมีแบบฟอร์มสำหรับลงชื่อแล้วก็ อีเมล เพื่อนๆสามารถลงชื่อได้เลย และผมเนี่ย ก็จะมีทีมงานที่จะพร้อมสำหรับให้เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้ธุรกิจตรงนี้เช่นกันครับ สวัสดีครับ
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. I love peaceful melody. It's your God.